ต้องเป็นมาเฟีย มาเฟียตะวัน ไป
ออกมานี่
แหวนฉัน
ออกมาออกมา
เฮีย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เฮีย
เป็นไงบ้างสาลี่
เฮ้ยเฮียระวัง
ลอง เฮ้ย เจ๋งแน่
อากง
คราวนี้ลือเสร็จแล้วแน่
อากงเฮ้ย กง อากงเป็นไงบ้าง
เละ
โอ้
เละ
ไอ้หมอผีชั่วแกตายแน่ เย้
อย่าเข้ามา ไอ้เสียน้อยเก่งจริงเข้ามาสิวะ
อากง
มีกระจกอ่ะ
เก่งจริงเข้ามาสิวะไอ้เสียน้อยเข้ามาเข้ามา
เอาไว้ หรือไม่ต้องห่วงว่าลือรีบหนีไปกอง
หนีไปไงอะอากง
ทำไมอ่ะ
มันถือปืนอยู่นี่ไง
สาลี่ ปืนนั่นน่ะมันเป็นของฉัน
คราวนี้ล่ะ แกตายแน่
อย่าเข้ามา
ไอ้หมอผีชั่ว
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย
กูยิงจริงๆนะ
เฮ้ย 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 ปืนไม่มีลูกยิงยังไงก็ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ย อากง
เออบอย
เรารอดแล้วอากง
สาลี่
เฮียรักเฮียรักเรารอดแล้ว
เราไปกันเถอะ
อืมไป
โชคดีจังเลย อ่ะเดี๋ยวลือพาวัวไปเลยนะจะได้ประคองวัวไปเลยอ่ะไปไหนแล้ววะ อ้าว อืมมังรักผงมังมากไอ้นางมานางนี่ไปเลย ฮ่า
เฮ้ยเจ๋งเตือน อะไรกันอีกคะเนี่ย ดึกป่านนี้ยังมากวนกันอยู่ได้
เฮ้ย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 ไอ้หนู อาเปาเล่าเรื่องของลุงให้ฟังหมดแล้วนะบอกมาดีกว่าเสียน้อยอยู่ไหน
เสียน้อยเหรอ ตอนเจอครั้งสุดท้าย เห็นบอกว่าจะไปทวงแหวนคืนจากเซียนหยก
ไปกับเฮียรักใช่หรือเปล่า
เฮ้ย ฉันว่าต้องเกิดเรื่องแน่เลยอะไปกันสองคนอย่างเงี้ย
พวกลือไม่ต้องสงสัยเลยนะรีบตามไปที่สำนักเซียนหยกเลยดีกว่าไป
ก็บอกแล้วว่าอย่าขโมยของคนอื่น เป็นไงเกิดเรื่องจนได้
เฮีย
มีอะไรไว้กุยปลุกขึ้นมาดึกๆดื่นๆแบบเนี้ย
สงสัยจะมีปัญหาแล้วครับเฮียเมื่อกี้โอ้โทรหาเซียนหยกเพื่อให้ถามอีเรื่องเฉลยแต่ไม่มีคนรับสายโอ้เลยครับเฮีย
เรื่องแค่นี้เองนะ ฮะปะโถเอ้ยลือก็โทรหาลูกศิษย์มันเซ่
ไม่มีคนรับเหมือนกันครับเฮีย
งั้นเอางี้กุย เดี๋ยวเองเนี่ยเข้าไปสอดแนม
สอดแนมครับเฮีย
เออเองเนี่ยเข้าไปสอดแนมพาพวกของเราไปด้วยเข้าใจไหมพลางตัวอย่าให้พวกมันรู้ตัวเด็ดขาดไปจัดการ
ครับเฮีย
ไปเลย
ไปเร็วสาลี่
เฮ้ยตามไปเว้ย
อาจารย์ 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 ตื่นตื่นอาจารย์ตื่น
เฮ้ย เฮ้ยนี่อาจารย์
อะไรอาจารย์ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นอาจารย์ลุกขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย นี่เราเสียท่ามันแล้วเหรอ
ใช่ใช่อาจารย์เราพลาดท่ามันแล้ว
เจ็บใจนะ แค้นนี้มันต้องชำระ
เป็นไรอาจารย์
นี่นี่นี่อะไรอยู่นี่
เออขอโทษขอโทษอาจารย์ลูกผู้ชายอ่ะสิบปีอ่ะล้างแค้นยังไม่สาย แต่ผมว่าตอนนี้อาจารย์ เออ เราเพ่นก่อนดีกว่า
อยู่ทำไมเรา
ไปสิอาจารย์ไปไป
นะ
เฮีย
อ่ะอาตา
ข้างในไม่มีคนเลยเฮีย
ฮะ ผมก็เจอรถพี่รักอยู่ข้างนอกแต่ก็ไม่เห็นใครอ่ะโอ้ยจริงเหรอว่าว่านะสถานการณ์แบบนี้มันจะต้อง เกิดเหตุร้ายโอ้ยมันไม่ต้องหรอกนี่มันเกิดแล้ว เฮ้ยถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างนี้ต้องฟ้องตำรวจ
ฟ้องตำรวจ
ไปฟ้องตำรวจไปเฮ้ยหยุดก่อน พวกเราเป็นมาเฟียนะเว้ยจะฟ้องตำรวจได้ยังไงเพราะพวกเรามีกฎเหล็กอยู่ว่า ไม่ทำเด็กท้องไม่ฟ้องตำรวจไม่เรียนกวดวิชา
เดี๋ยวเฮีย
ฮะ
ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนต่างหากเฮีย
เอ้าเหรอไม่ตบเด็กไม่เตะหมาไม่ท้าผู้หญิงต่อย มัวแต่เล่นอะไรกันเนี่ยจะเอายังไงคุณ ออกตามเลย
ไป
เฮีย ไม่ไหวแล้วไปหรอไม่ไหวแล้วจริงๆ
ไม่ได้นะสาลี่พวกมันไล่ตามมาแล้วเฮ้ยนี่เอาปืนมานี่
ไม่เอาหยุดพักก่อนเถอะนะ
เออเดี๋ยวไปหลบในนี้ก่อนแล้วกันไว้หายเหนื่อยแล้วค่อยไปต่อ ไป ไม่ต้องห่วงนะสาลี่ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย เดี๋ยวฉันจะโทรตามพวกเรามาช่วย โอ้ยเวรแล้วแบตหมดอะ
เฮ้ย
เฮ้ย โหยแล้วนี่ก็จะเช้าแล้วด้วย วันเนี้ยเป็นวันที่เธอต้องรับตำแหน่งนะสาลี่
วันรับตำแหน่งตรงกับวันเกิดเฮียรัก ตายละ โอ้ยยังทำของขวัญไม่เสร็จเลย นี่ต้องกลับไปถักผ้าพันคอต่ออีกแล้วเนี่ย
เธอเป็นไรสาลี่
ของขวัญ
ของขวัญอะไรสาลี่
เอ่อ ไม่มีอะไร หูฝาดหรือเปล่า
แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวพักเอาแรงก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง
ในที่สุด ฉันก็ต้องพานายมาลำบากอีกแล้วอ่ะ
คิดมากนะฉันไม่เคยพูดเลยนะ
ไม่เคยพูดได้ยังไงก็ตอนที่ถูกจับตัวไปอ่ะยังด่าฉันอยู่เลยฉันจำได้นะ
แหมก็บอกแล้วไงว่าด่าตามแผนน่ะ
ด่าตามแผนด่าตามแผนอะไรล่ะก็ทนายไม่คิดขึ้นมานายก็คงด่าออกมาไม่ได้หรอก ใช่สิ ฉันมันเหย ฉันมันก็แค่แม่ค้าบขสอ่ะ ฉันไม่มีทางให้เป็นเจ้าพ่อหรอก สุดท้าย แผนของนายก็ต้องมาพังเพราะฉัน ฉันมันไม่ดีอ่ะฉันทำอะไรไม่ดีสักอย่าง
สำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอ เธอทำดีที่สุดแล้วนะสาลี่ แถมฉันยังภูมิใจซะอีก ที่มีเธอเป็นเจ้านายของฉัน
นี่นายพูดจริงเหรอ
เฮ้ย ไอ้นี่มันจะเช้าอยู่แล้วฮะอาเปียกอาตาเพ่งมันหายหัวไปไหนหมดทำไมไม่ส่งข่าววะ
โอ้ยเท่าแก่ค่ะถ้าข่าวจะส่งมาก็ส่งมาแล้วล่ะค่ะแต่นี่ยังไม่มาก็แสดงว่ายังไม่มานะคะ
โอ้โห หรือจะพูดทำไมไอ้เรื่องนั้นน่ะอ้วนรู้อยู่แล้ว
โอ้ยใจเย็นๆก่อนนะคะเท่าแก่เรื่องตามหาเสี่ยน้อยเนี่ยมอบหมายให้เป็นอาเพ้งจัดการนะคะซินดี้ว่าเท่าแก่เอาเวลามาคิดเรื่องอื่นดีกว่านะคะ
เรื่องอะไร
เอ้า ก็เรื่องงานรับตำแหน่งในวันพรุ่งนี้นี่คะถ้าเสี่ยน้อยไม่มาหรือว่ามาไม่ทันแล้วก็โอ๊ยเราทำยังไงดีคะเท่าแก่
เฮ้ยเดี๋ยว ฮัลโหลครับเฮีย
เป็นไงไว้กุย สำเร็จหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังตามล่าอยู่ครับคิดว่าพวกมันอยู่ข้างในแน่นอน
เออ ยังไงก็เร่งๆมือหน่อยนะเว้ย ใกล้จะเช้าแล้ว เข้าใจไหม
ได้ครับเฮีย
สิงกระกุงกำกวย จับจิตจับยีจับยีแล้วเกาฉิด
โอ้ สาลี่ ถ้าง่วงอ่ะ พิงฉันก็ได้นะ
จะดีเหรอเฮีย
เอาเถอะ หลับสักงีบ แล้วค่อยไปต่อ ดีขึ้นไหม
อืม อุ่นดี
อดทนหน่อยนะสาลี่ รอให้แน่ใจว่าพวกมันไปกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะตามคนมาช่วยนะ
ไม่ต้องรีบก็ได้
อ้าว ทำไมอ่ะ
พูดตรงๆนะ ตั้งแต่ฉันมาถึงที่นี่อ่ะ วันนี้เป็นวันแรก ที่ฉัน รู้สึกเป็นตัวของตัวเองน่ะ
ฉันเข้าใจนะ ถึงให้เล่นสมบทบาทแค่ไหน แต่เธอก็ไม่ใช่เสี่ยน้อย ไม่ใช่เจ้าพ่อ ตรงกันข้าม เธอคงกลัวมากสินะ และต้องการคนที่ปกป้อง เหมือนผู้หญิงคนอื่นๆ
แหม นายเนี่ย รู้ใจผู้หญิงดีจังเลยนะ
ก็ไม่หรอกฉันก็เดาไปเรื่อยเปื่อยนะ
แต่ฉันไม่ต้องการคนมาปกป้องฉันหรอก
จริงอะ
อืม ก็ฉันมีเฮียรักอยู่ทั้งคนน่ะ ฉันไม่ต้องการใครมาปกป้องฉันอีกแล้ว ฉันขอซบต่อนะ
จะเจอใครๆไม่เคยจะสับสน ก็คุยก็คบเป็นเพื่อนกัน ก็มีแค่เธอคบกันไม่ทันจะกี่วันฉันก็เริ่มมีปัญหา แค่เธอหันไปมองยิ้มกับใครก็ไว้วัน ฉันก็ไม่สบายใจ ยิ่งได้เห็นเขามองยิ้มให้เธอยิ่งร้อนใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเดือดร้อน อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ
โอ้ว่าพวกมาอยู่ในนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ย